มาที่สมาคมการค้าการท่องเที่ยวของฮาลาลไทยอาเซียนร่วมกับททท.สำนักงานหาดใหญ่ค่ะรวมถึงภาคีเครือข่ายเขาแถลงจัดงานนะคะ Southern Halal Expo and Tourism ค่ะซึ่งเป็นงานดีกินฟิลชิลยกระดับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศอาเซียนรวมถึงกลุ่มประเทศตะวันออกกลางแล้วก็ร่วมส่งเสริมนโยบายซอฟต์แวร์ด้านอาหารด้วยค่ะ เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะมีการจัดงานแถลงข่าว Southern Halal Expo Tourist ค่ะจัดโดยดร.วิสุทธิ์ บิลาเตะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมการท่องเที่ยวฮาลาลไทยอาเซียนและประธานมูลนิธิเบิกฟ้าพร้อมด้วยคุณอัยดาอุเจ๊นายกสมาคมการท่องเที่ยวฮาลาลไทยอาเซียนคุณนงเยาว์จิรันดรผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของคุณสันติเหมันนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหอาจารย์วันอับดุลเลาะห์ลีติมะนายกสมาคมสันติบาลเสรีชนแห่งประเทศไทยแล้วก็มีทางด้านนายสมพลชีววัฒนาพงศ์ประธานอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะทางด้านคุณนงเยาว์เรียกว่าในส่วนของการที่จะดูแลเรื่องการเปิดเผยค่ะข้อมูลต่างๆปัจจุบันเรื่องของการตลาดนักท่องเที่ยวกลุ่มมุสลิมเป็นกลุ่มที่มีอัตราการเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นที่จับตามองจากทั่วโลกที่จะสร้างรายได้เข้าสู่กลุ่มตลาดท่องเที่ยวประชากรชาวมุสลิมทั้งหมดทั่วโลกค่ะอยู่ที่ 1.6 พันล้านคนหรือเป็น1ใน4ของประชากรทั้งหมดทั่วโลกนะคะและก็มากกว่า240คนในกลุ่มประเทศอาเซียนถือว่าเป็นกลุ่มตลาดใหญ่ที่มีศักยภาพซึ่งอินโดนีเซียมาเลเซียและก็บรูไนถือได้ว่าเป็นกลุ่มตลาดหลักของไทยททท.กำหนดให้ประเทศไทยเองเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวตามในส่วนของตลาดมุสลิมแล้วก็ทำหนังสือแนะนำแหล่งท่องเที่ยวและข้อมูลต่อนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมอย่างเช่นร้านอาหารฮาลาลที่ตั้งมัสยิดที่พักที่เหมาะสมอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็เป็นการยกระดับสร้างความเชื่อมั่นสำหรับการตลาดนักท่องเที่ยวมุสลิมตามแผนยุทธศาสตร์ของรัฐบาลที่วางเป้าหมายให้ไทยเป็น1ใน5จุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยวมุสลิมภายในปี 2567 ค่ะซึ่งทางททท.และคณะผู้จัดงานก็เลยเกิดแนวคิดเพื่อเตรียมความพร้อมแก่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและก็บริการในจังหวัดสงขลาเองรวมถึงจังหวัดในภาคใต้ของไทยสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะรวมถึงกลุ่มประเทศตะวันออกกลางและก็ร่วมส่งเสริมนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ของไทยเราสำหรับงาน Southern Halal Expo and Tourist ค่ะจัดขึ้นครั้งแรกระหว่างวันที่ 14-18 พฤษภาคม 2567 ณ มัสยิดกลางจังหวัดสงขลา โดยภายในงานได้ยกคาราวานอาหารฮาลาลรสเด็ด 4 ภาคกว่า 70 ร้านค้าค่ะนำทัพโดยเอเชิญยิ้ม มีบูธเสื้อผ้าเครื่องใช้ การท่องเที่ยววิถีฮาลาลค่ะ สายการบินท่องเที่ยวชุมชน และก็สินค้าจากมาเลเซียมาให้ชิมช็อปกันอย่างจุใจ ส่วนกิจกรรมบนเวทีก็พบกับการแข่งขันอานาซีดค่ะ การแข่งขันดีเกฮูลู แล้วก็สุดพิเศษค่ำคืนวันที่ 15 พฤษภาคม พบกับการบรรยายพิเศษจากอาจารย์อาลีเสือสมิงด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมดีๆ ที่จะ กระตุ้นการท่องเที่ยวสำหรับตลาดมุสลิมให้เรียกว่ามีความมั่นใจในการจะมาท่องเที่ยวมากขึ้นใครที่สนใจจะไปเที่ยวงานนี้ก็เรียนเชิญนะคะ 14-18 พฤษภาคม ณ มัสยิดกลางจังหวัดสงขลาค่ะ